ซื้อเห็ดระโงกมาสิเอามาฝังจ้าพี่น้อง กำลังจะเน่า ซื้อมา 100 มีดอกบานเท่านี้ ก็เลยได้มาพอได้ใส่เหง้ามัน ว่าสิเฮ็ดหัวเชื้อก็บ่เฮ็ดดอกพี่น้อง เอาสิเอาลงเลยล่ะ เอาแบบนี้เลย ใส่ต้นอื่นนำ ใส่หลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นใส่น้อยๆ เด้ ใส่หลายเทื่อแล้ว ทั้งเอาเป็นชนิดที่เป็นอันขวด สั่งซื้อขวดมาก็มี เอาปกไว้ถมไว้นี่แหละ แต่อยู่โคกก็บ่มีผู้ใดเอาไปใส่ดอกเนาะพี่น้อง มันก็เกิดคือเก่าล่ะ ถ้ามันฮอดเวลาของมัน ปกไว้ ไปใส่ต้นอื่นอีกก่อน ได้มาบัดใดก็เอามาใส่บัดนั้นล่ะพี่น้อง ของผู้ลางคนส่ำนี้เพิ่นก็ออกแล้วเด้ ของแม่จันทันได้ออกอยู่ เห็นเห็ดหน้าแดงอยู่ แต่ว่าเห็ดระโงกบ่เห็นออกเลย เห็ดหน้าแดงบ่ได้กล้าบ่ได้ปลูกคือเกิด ฝังไว้นี่เลยล่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลย ปลูกเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง หาเทื่ออนาคตได้กิน ประมาณ 2-3 ปีนี่ก็น่าจะได้กินแล้ว เฮ็ดไว้เนาะ เพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดเบิ่ง หาเทื่อได้กิน ฝังไว้เลย บ่ได้เฮ็ดอิหยังใส่หยังจักแนว ซื้อมาเมื่อวานนี่ก็เปื่อยแล้ว ฝังไว้หลายรอบแล้วล่ะจ้า นำหมู่นี้สามรอบสี่รอบแล้ว เทิงชนิดขวด เทิงชนิดดอก เอามาใส่หลายรอบแล้ว บ่ทันได้เห็นหยังจักแนวอยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้า มาฝังเห็ดระโงกอยู่ต้นยางนา ต้นยางนาก็ต้นใหญ่เติบแล้ว ท่วมหัวแล้ว จักหน่อย บ่เกินปี 2 ปีก็สิได้กินดอกติเนาะพี่น้องเนาะ รอไปเบิ่งหาเทื่อได้กิน ต้นยางนาก็ใหญ่เติบแล้ว ประมาณนี้ล่ะจ้า ต้นยางนา ส่ำนี้ของผู้ลางคนเพิ่นออกแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ ของแม่ยายจันบ่ทันได้ออกอยู่ บ่งานเกินรอดอกติ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า